ครับ
ผมนาย
ชื่อศักดิ์ครับ
สวัสดีครับ
ผมนายรฟาประเดครับ วันนี้เรามา
ผมได้เวลาสองสาม
เขียนโปรแกรม PLC การจำลอง การเขียนโค้ดเครื่องซักผ้านะครับ
งาน
อันนี้เป็นโค้ดนะครับ จะมีของ section 1 PB 1 section 2 PB 2 section 3 PB 3นะครับ แล้วก็จะเป็น section output กับ section reset นะครับ
นี่ครับอันนี้คือในโปรแกรม PLC นะครับ
ไปนะครับเรามาดูอุปกรณ์กันนะครับ อุปกรณ์ก็จะมี
ตอนแรกเราก็ต้อง
PLC
รู้ก่อนว่าวงจรเราทำอะไรนะครับเราก็จะแล้วเสร็จแล้วเราก็จะมา
หนึ่งตัวนะครับแล้วก็ supply หนึ่งตัว circuit breaker 2 ทางหนึ่งตัวนะครับ
กำหนดขานะครับก็สิ่งที่ input นะครับเราก็จะ
แล้วก็อินเวอร์เตอร์หนึ่งตัว
ใส่ครับว่ามี input อะไรบ้างนะครับ
มอเตอร์หนึ่งตัวแล้วก็ lamp จะมีทั้งหมด 4 ดวงนะครับแล้วก็สวิตช์
เมื่อเราทำเสร็จแล้วเราก็จะมาใส่ในส่วนของ
4 ตัว
output ต่อนะครับ ว่า output เราเป็นตัวอะไรที่ต้องใช้นะครับ
ต่อไปไปดูการทำงานกันนะครับ
เมื่อเรากำหนด
นี่ครับการทำงานครับ
ตัว input และ output เสร็จแล้วเราก็จะมาทำการ
PB 1ครับ
เขียนในโปรแกรมนะครับ ในส่วนของ output นะครับ
สตาร์ทนะครับไฟจะแรงสถานะทำงานแล้วนี้
ของปุ่มที่หนึ่งนะครับ
ไฟ PL1 ก็จะติดนะครับ
ของปุ่มที่สองนะครับ
แสดงว่ากำลังเติมน้ำอยู่
แล้วก็ของปุ่มที่สามนะครับเมื่อเสร็จแล้วเราก็จะดาวน์โหลดลงไป
แล้วมอเตอร์จะหมุนนะครับ
ในวงจรนะครับ
ครับวันนี้จะมา สาธิตหลักการทำงานครับ นี่คือ
อันนี้เป็นระดับความเร็วช้านะครับ
เรามีอยู่สามโหมดครับ
จะทำการหมุน
ปั่นไฟ
ซ้าย 3 วินะครับ แล้วก็จะหยุดแล้วก็จะหมุนขวาอีก 3 วิแล้วก็จะหยุดนะครับ
โดยเราเลือกโหมดแรก การเติมน้ำน้อยปั่น
จะวนไปเรื่อยๆนะครับ ด้วยความเร็ว 10 เฮิรตซ์นะครับ
ความเร็วนะครับ แต่เราเติมน้ำเพียงแค่5วิก็ทำการ
จนกว่าจะครบ 30 วินาทีนะครับ
ด้วยความเร็วช้าๆครับประมาณ50 วินาที
นี่ครับพอถึง 30 วิไฟสีเขียว PLC ก็จะติด 5 วิแล้วก็จะดับอย่างนี้นะครับ
เพื่อเป็นการแบบว่าเอาน้ำปล่อยนะครับ
ต่อไป PB2 นะครับ ไฟ PL1 ก็จะติดกระพริบเร็วขึ้นนะครับ
แบบนี้ไปเรื่อยครับเมื่อจนถึง50
โหมดนี้ก็จะเหมือนกับโหมดแรกเลยครับ จะต่างกันแค่
ท่อระบายน้ำ
เวลาเติมน้ำในถังจะนานกว่าโหมดแรกนะครับ แล้วก็
ก็
ความเร็วจะอยู่ที่ 30 เฮิรตซ์นะครับ
จะทำการใส่น้ำไปประมาณ8วิคือ
ส่วนหลักการทำงานก็เหมือนกันนะครับ พอครบ 30 วิ
นี่คือทำงานนี่คือใส่
PL4 ก็จะติดเหมือนกันนะครับ
พอใส่น้ำไปปุ๊บก็ให้มอเตอร์ปั่นได้เลยครับ 50 วิด้วยความถี่ที่สูงขึ้นระดับหนึ่ง เมื่อมันปั่นประมาณ50 วิแล้ว
นี่ครับ
มันจะทำการถ่ายน้ำ
จะติดอยู่ประมาณ 5 วินะครับ
8 วิเลยครับ และเราจะมาดูโหมดสุดท้ายปั่นเร็วครับปั่นนานที่สุดใส่น้ำนาน
พอครบ 5 วิ PL1 ก็จะกลับมาติดเหมือนเดิมนะครับ
ประมาณ10 วิครับ พอใส่
และ PB3 ครับ ไฟจะติดกระพริบเร็วที่สุดนะครับ
10 วิเสร็จปุ๊บมอเตอร์จะทำการปั่นด้วยความเร็ว
แล้วก็จะเติมน้ำนานที่สุดนะครับ
แรงมากนะครับ ไอเดีย
พอเติมน้ำเต็มถังเสร็จนะครับ มอเตอร์จะหมุนนะครับ จะปั่นอยู่ที่ 50 เฮิรตซ์นะครับ ปั่น 3 วิดับแล้วก็ ปั่นอีกทิศทาง 3 วินะครับ
มอเตอร์จะทำการวิ่งท่อระบายน้ำเป็นเวลา10
แล้วก็จะวนอยู่อย่างนี้ครับ
วินาที
PL4 ก็จะเหมือนกันนะครับ
เป็นการพิสูจน์การทำงานทั้ง3โหมด ตรงนี้กดปุ่ม
เจ็ด
เดี๋ยวกดโหมดก่อน
นี่ครับ แล้วก็ถ้าเกิดเรากด เลือกโหมดว่าเราจะเอาความเร็วเท่าไหร่เราไม่สามารถเปลี่ยนกลางคันได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิด มันหมุนไปแล้วเราสามารถกดหยุดได้นะครับ นี่ครับ ผมครับ